สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องมีตังกับโบทิต Channel
Channel ไอ้เรื่องลมเลย
นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำต้มส้มปลากระบอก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 นะคะ
เออต้มส้มปลาเบอร์
ไปดูวัตถุดิบกันเลย
อะไรมั่งอ่ะ เอาลังกระทะ
เราจะตั้งกระทะก่อนนะคะทุกคน
เราตั้งเลยอึ๊บ
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำมะขาม
เอามาเลยครับอืมใส่ไปเลย อึ๊บ
ใส่เลย
ใช่เหรอ
ต่อไป
ขมิ้นนะ
ค่ะนี่
ใส่เองเลยถูกแล้วใส่เองเลย อืมโอ้ ชิบหายหมดแล้ว โอ้ย้ายพลัดนะลูก
ตาจีนะคะ
เอา ใช่เหรอ
ต่อไปใส่ใส่กระเทียมนะคะ
เออกระเทียมใส่ไปดีเออเออ
ต่อไปค่ะเราก็จะใส่อะไร
หอม
หัวหอมนะคะนึกว่ากลัวหอมนะคะ
อืมใช่แล้ว ตะไคร้
ต่อไปนะคะเราจะใส่ตะไคร้ค่ะ
เออใส่ไปเลยอึ๊บ เออ
น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันเลยค่ะ
เอาเปิดเลยครับเปิดเลยโอ้โห
ว้า ว
น่าร่อยลูกเอ้ย
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ปลากระบอกบอกไม่ได้นะคะ
<laughs> บอกไม่ได้ป่าบอกนะ
เพราะว่ามันไม่มีปากนะคะมีแต่ลมหายใจนะของจมูกนะ
เออ
สดๆจากตลาดนะคะเลือดก็เยอะนะคะ
สดๆเลยลูก
โอ้ยปูปูจะปรุงให้มันเหลือ
มาเรื่องนี้ไหม
ติดมือ ต้องล้างมือด้วยนะคะ
ล้างมือ
น้องๆคะถ้าน้องๆจับของคาวๆนะคะต้องล้างมือก่อนนะคะ
อืมใช่ไหม
โอเคต่อไปค่ะ
อืม
เราก็จะประเด็ปิดฝานะคะปิดฝา
เอาไปคว้าเอาไปเลย
ปิดฝาเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องปรุงมาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะเดี๋ยวขอเปิดฝาก่อนนะคะ
เก่งมาก เปิดเลย เปิดโอ้โห
อุ้ย
ขอกเลยโอ้ตั้งไว้เอาใส่ลงไป
อื ม เดี๋ยวเรานะคะก็จะใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ เอาเอาได้ไปเลย
ต่อไปนะไอเราจะใส่น้ำปลานะคะ
ตุ้มไปเลย เทไปเลย เออ
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ผงผงชูรสนะคะผง
จู เออ จูมันไปเลย
ไม่เป็นของ
แม่
มันต้องให้พิเศษพิเศษอร่อยอร่อยเดี๋ยวโป ต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะโอ้อะไรเกิน
ใส่ลงไปเลย
โอ้ร้อนมาก
เออ
ติ๊ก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 เอาไม่ร้อนสักอะ
โอ้อยากกินแล้วใส่ไปเลย
ติ๊ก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 
อืม
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆน่ากินเนาะ
เออ น่ากินไหมลูก
น่ากินมากๆเลยค่ะ
น่าอร่อยไหม
น่าอร่อยเลยค่ะ
ตั้งไว้เลยจ้า เก่งมาก
เพื่อนเราเริ่มกินกันเลยค่ะแต่พอทำเสร็จนะคะ
คน
ฝนตกฟ้าก็โล่งลงพายุจะเข้าไหมเนี่ยนครศรีธรรมราชก็น้ำท่วมค่ะ
อื ม
พายุมาแล้ว
ท่วมแล้ว โอ้
น้ำบ้านเราใกล้ท่วมแล้วค่ะก็เลยต้องมากินข้างในแค่ มากินกันเลยค่ะ กินเลย
ไม่กินเลย
กินเลยกินเลย
โอ้
ขอตักให้หน่อยนะ
เออ
คนละตัวนะจ๊ะ
เออ
คนละตัวก่อน
เดี๋ยวตัวนี้อร่อย
ตอนไอ้โปต้องปิดปากกันเลยเพื่อเราโควิดมันระบาดอยู่ให้มือ
อี๋ ไอ้โป๊กโป๊กโป๊กก่อนนะ
อืม
โป๊กก่อนไม่รู้โอ้ ตึงขอน้องตะกลัว โอ้ย
เอาเอาเอาตัวอะไรนู่นอันออกก่อนดินี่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 
โอ้ เลยเออเดียวตาโป้ทำเป็นแหละปลา
อู้
จึ๊บอืมเดี๋ยวสดน้ำดีรู้
ดีเดียวดิ
อ่า ร้อยจานรู้ อืม
เอาเอาออกก่อนนะ
ปู โอ้ เนี่ยปู ทำเยอะเลยเอาหนูทุ่งไปมั่ง
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เกินดิ
เยอะเลยกับปูเอา
อ้าวหนึ่งสองสามอ้าว ทำไม่ได้
อร่อย
ได้จัง
จังหู
จัง
จังหู
จัง
จังหู เว้ยปั๊บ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 เลยอีเลิฟ
ขอน้ำหน่อยนะเจ๊ ไม่ได้ซดน้ำเลย
เออน้ำร้อยเจ็ดไว้เลย น้ำร้อย
อ๋อ
<laughs> ยักเลย
มียำน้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 ำชุบน้ำชุบกุ้งสดด้วยนะคะ
พริก ว้าว อืม
อร่อย ขอเนื้อขอขอเนื้อก่อนนะ
อร่อย มาพูด
หนูชอบกินปลาทูมากเลยค่ะ
น้ำพริกชอบ ปลาทู
ปลาทูย่าง
นี่ นี่ปลาทูนี่นั่นนี่
ปลาดุก
นี่ปลาพุงเออ ปลากระบอก
ปลากระบอกบอกไม่ได้นะ
ปลา
เพราะมันไม่มีปากอะค่ะ
กระบอก ไม่ใช่ปลา
มีแต่ลมหายใจ
อืม
อืมอร่อย
อืมไม่เข้าใจ ไอ้พี่น้องรู้ได้ เพราะอย่างไร ค่อย
ลองกินดูดิโบมันอร่อยมากอ่ะ
งานเปลี่ยน อืม นี่พวกกินเลยนะ อืม ได้เว้ยละค่อยพี่น้องปลาสดมันได้ปลาบกอืมต้มต้มแล้วเครื่อง ตึงทุกอย่างเลย ตึงราดเลยร้อยไปเลยน้ำพริกก็ร้อยโอ้ย
อืม
เอาเยอะไปเลย อ่า ปูโฉปูน้ำพริกอะ จับปลา อืม อืมผัก
อืมน้ำนะคะเข้มข้นมากเลยค่ะมีความอร่อยอร่อย
มา อืมอร่อย อร่อยดูกู อืม อืม อร่อยเนาะ
อร่อย
แม่
นี่ค่ะ
มีข้าวโพด อึ๊บ เอ้ยน่ะ
อืม
หนึ่ง อืม อร่อย
อืมอร่อย พักแรก
ตัวปลูอืม
กิน
ตัวปลูอร่อย
กินกับข้าวกับกับกับไอ้ไข่เดี๋ยวพวกเมีย
ก็อืมแบบอืมร่อยเพลลูก
ไข่ในป้าพวกมีนะ
ไม่แล้ว
เอาเม็ดเลย
เอออืม จุ่มน้ำพริก อืม เออ
พอเห็นน้ำทุกทีก็อยากกินอีกแล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม <laughs> สด
อ่า โอ้ย
เพื่อ
ผัดน้ำน้ำหกค่ะน้ำหกค่ะ
อร่อย
พอซดอีกทีนะคะเพราะว่าไม่หยุดสักกระทดหนึ่งเลยค่ะ
ใบบัวบก
มันผักอะไรเหรอ
อืม
มันผักอะไรอะ
ใบบัวบก
ใบบัวบก ใบบัวบก
อืม อืม
อืม อดจะหักแล้วมั้ง อืม
อืม อิ่มแล้วปู
กระดูกออกก่อน
อืม อืม rồi rửa mới ốc vậyนี้ มือที่ไปเผือ อืม อืมน้ำมาจริงๆเลยอีกหนึ่งแก้วโคตรโคตรเลย น้ำร่อย น้ำปุ๊กเทีย เออ อืม
อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องมีตังค์กับโบทีด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.